ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Celeb Club คลับคนดัง ที่จะตามติดชีวิตคนดังจากหลากหลายวงการ ใครเก่ง ดัง ปังสำเร็จ เราจะพาคุณผู้ชมร่วมเดินทางไปพร้อมกับ กุ๊กกุ๊กอัมพิกาชวนปรีชา นิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์และฝ้ายอัศดาพรเขียวอ่อน ไปเกาะติดล้วงลึกไขรหัสไอเดียเด็ดๆ เติมสาระให้สมองกันทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท Successmore Being จำกัด
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Celeb Club คลับคนดังครับวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมนิวพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะครับวันนี้เซเลบรับเชิญของเราเป็นเซเลบพันล้านครับคุณผู้ชมครับแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยเป็นบ่อยนะครับมีรายได้หลักร้อยมาวันนี้เป็นผู้บริหารเป็น CEO ของบริษัทที่มีรายได้ยอดขายต่อปี 2,000 ล้านบาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับแต่ว่าเขายังมีปณิธานที่สำคัญครับจะแบ่งปันความสำเร็จนี้ให้กับหลายๆคนนะครับผ่านงานสัมมนาซึ่งตอนนี้เนี่ยมีผู้คนที่ผ่านงานสัมมนาของเขามาแล้วหลักแสนคนนะครับโด่งดังไกลเป็นระดับอาเซียนซะด้วยซ้ำนะครับอย่าช้าครับคุณผู้ชมครับไปพบกับเขาเซเลบของเราพร้อมกันเลยนะครับ อดีตหอย100เลือดนักสู้สะสมประสบการณ์ทุกย่างก้าวสู่เจ้าของธุรกิจแถวหน้าสร้างยอดขายทะลุ 2,124 ล้านต่อปีเจ้าของฉายา CEO Coach พันล้านเซเลบนักเปลี่ยนชีวิตระดับอาเซียนนพกฤษนิธิเลิศวิจิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Successmore Being จำกัด
เมื่อคุณมีความหมายนี้ในชีวิต คุณก็จะสามารถสร้างชีวิตให้ดีกว่าเดิมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเท่าได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือ
ครับ
CEO Coach พันล้านนะครับพี่นพนั่นเองนะครับ
ครับ
โอ้พี่นพตื่นเต้นมากวันนี้ได้เจอตัวจริงนะครับหลังจากที่เห็นหนังสือของพี่นพแล้วก็ติดตามการโค้ชต่างๆมากมายผ่านทาง YouTube เนี่ยนะครับพี่นพวันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ครับ ครับ ครับขออนุญาตเก็บหนังสือนิดนึงนะนิวครับ
ครับผม
ก็ปกติถ้าวันหยุดเนี่ยกิจกรรมที่ผมรักที่จะทำเป็นพิเศษก็คือเดินดูหนังสือแล้วก็เลือกหาซื้อหนังสือดีๆพร้อมกับไปห้องสมุดบางที่เพื่อเจาะลึกข้อมูลที่อยากจะรู้เพื่อขยายตัวให้เติบโตนะครับเพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือนิสัยรักการอ่านเนี่ย เป็นนิสัยที่แพงมาก
นิสัยรักการอ่านเป็นนิสัยที่แพงมากขยายความหน่อยครับ
แพงมาก หมายถึงว่าถ้าใครมีนิสัยที่รักการอ่านอย่างต่อเนื่องในหนังสือที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของชีวิตหรือเป้าหมายของชีวิตเราเนี่ย
ว้าว อืม
คนนั้นถือว่ามีนิสัยเป็นพันล้านเลย
อืมและ
ด้วยนิสัยนี้นิสัยเดียวเนี่ยทำให้เราสามารถสร้างความสำเร็จระดับพันล้านได้
แพงมากจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
แล้วตัวพี่นพเองก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของตัวเองผ่านตัวหนังสือด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
หนังสือนั้นขายดีมาก Best Seller หนังสือที่มีชื่อว่าจากบอยเงินร้อยสู่บอสพันล้าน
เล่มนี้ขายดีมากพิมพ์เป็นครั้งที่8แล้ว
โอ้
ขายไป 40,000 กว่าเล่ม
โห
ที่มาของมันก็คือเป็นหนังสือเล่าชีวิตการต่อสู้ข้อคิดบทเรียนต่างๆเพื่อให้คนอ่านเนี่ยสามารถหยิบไปประยุกต์ใช้ได้เร็วขึ้นไม่ต้องใช้เวลาในการสร้างนานแบบผม
ครับ
เพราะชีวิตของผมเนี่ยเริ่มต้นจากเป็นเด็กยากจนมาก
ครับ
อยู่เบตงยะลารับจ้างกรีดยางส่งตัวเองเรียนหนังสือตั้งแต่ป.4 ไปนั่งหลับๆตื่นๆหลับๆตื่นๆแล้วตอนวัยรุ่นเนี่ยหาเงินเพิ่มด้วยการเป็นนักมวยต่อยมวยตามงานวัด
โอ้โห
จนกระทั่ง จบ มัธยมปลายแล้วสอบเข้า มอ.มหาลัยที่เป็นมหาลัยปิดแต่เรียน2 ปีเรียนไม่จบ
อืม
ต้องตัดสินใจลาออกเพราะเกรดไม่ถึง
ครับ
แล้วก็เป็นบอยส่งตัวเองเรียนราม
ครับ
เนี่ยชีวิตต่อสู้มาอย่างนี้ต่อเนื่องทั้งหมดนี้ถูกสกัดอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละบอยเงินร้อยสู่บอสพันล้าน
ครับ คำว่า CEO Coach พันล้าน CEO Coach คืออะไรครับ
CEO Coach มันเป็น สถานะของผมที่เป็น CEO ของบริษัทมียอดขาย 2,000 ล้าน
ครับ
และมีบทบาทในการเป็นโค้ชเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนด้วย
ครับ
เมื่อสร้างบริษัทพันล้านก็เลยตั้งเป็น3คุณสมบัติเป็น CEO Coach พันล้านไปเลย
อืม
นะครับ
แล้วในเมืองไทยเนี่ยเราเห็น CEO ก็เยอะ
ครับ
โค้ชก็เยอะแต่ CEO Coach นี่มีให้เห็นบ้างไหมครับ
CEO Coach และพันล้านด้วยมีน้อยมาก
มีน้อยมากโอ้โหวันนี้ผมโชคดี
ใช่ครับ ผมเลยปักธงเป็นคนคนนี้
องค์ความรู้ที่พี่มอบให้กับผู้ที่เข้าร่วมรับฟังเนี่ยนะครับคืออะไรเรื่องอะไรครับ
<laughs> ครับ องค์ความรู้นี่มาจาก3แหล่งหลักหนึ่งก็คือมาจากการเข้าสัมมนาระดับ World Class
อืม
จากกูรูที่เก่งๆด้านเกี่ยวกับการสร้างชีวิตเลยนะก็ไปเรียนมาด้วยงบหลายแสนบาทเลยทีเดียว
โอ้โห
กับแหล่งที่2การอ่านหนังสือเจาะลึกในหลายๆหมวดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดการขายการตลาดกลยุทธ์การบริหารจัดการจิตวิทยาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการบริหารองค์กรระดับแสนล้านแล้วก็แบบอย่างของ
ครับ
CEO ที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้เอามารวมๆอ่านจนกระทั่งตกผลึกเป็นองค์ความรู้ของตัวเอง
อืม ขอแอบถามนิดนึงครับอ่านหนังสือทุกวันไหมครับ
ครับ อ่านทุกวันวันละ3 ชั่วโมง
โอ้โห
สะสมใน7หมวดนี้แหละสลับไปมาสลับไปมา 3คือประสบการณ์จริง
ครับ อืม
เอาความรู้ที่ศึกษาทำความเข้าใจแล้วเอาไปใช้จนกระทั่งความรู้กับเราเป็นหนึ่งเดียวกันเลย
ครับ
มันเสมือนหนึ่งกระบี่อยู่ที่ใจ
อืม
สามารถหยิบกระบี่ขึ้นมาไร่รำโหลีลาที่เป็นมืออาชีพได้
<laughs> ครับ
ก็มาจาก3แหล่งแล้วตกผลึกออกมาเพื่อถ่ายทอดให้คนฟังง่ายๆในการเข้าใจชีวิตเพื่อสร้างความสำเร็จ
แล้วคอร์สของพี่หรือว่าหลักสูตรที่พี่สอนคนอื่นเนี่ยนะครับมันคือเรื่องอะไรครับ
ครับ ครับ ตอนนี้สอนอยู่หลายหลักสูตรหลักสูตรพื้นฐานแรกที่สุดก็คือหลักสูตรการค้นหาความหมายของชีวิต
ครับ
เพราะ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีพลังในการที่จะสร้างความสำเร็จเพราะเขาไม่เข้าใจสิ่งที่มีความหมายในตัวเองทำให้คนส่วนใหญ่ก็อยู่ไปวันๆเรื่องราวเกี่ยวกับความหมายเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องวิธีการ ถ้าเราเจอความหมายของตัวเองที่ยิ่งใหญ่ เรื่องวิธีการจะเป็นเรื่องเล็กมาก
อืม
คนก็จะเปลี่ยนชีวิตได้นะนอกจากหลักสูตรค้นหาความหมายชีวิตตัวเองแล้วเนี่ย
ครับ
จะมีหลักสูตรเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารการใช้พื้นที่บนเวที
อืม ครับ
เพราะจริงๆคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่อยู่เฉพาะลำพังตัวเราคนเดียวเพราะถ้าอยู่คนเดียวเราจะไม่สามารถร่วมทวีค่ากับคนอื่นได้ทีนี้การจะอยู่ร่วมกับคนอื่นและทวีค่าได้เนี่ยต้องมีภาวะผู้นำที่ดีทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกับเราแล้วเขารู้สึกดีในการอยู่มีพลังเขาสามารถเอาศักยภาพมาเติมให้กับวงของเราได้เต็มที่แบบนี้มันจะเกิดทวีค่า
อืม ครับ
แต่มีภาวะผู้นำเนี่ย สิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกับกลุ่มคนก็คือการสื่อสารเราต้องพูดจาเป็นต้องส่งพลังให้ผู้คนเป็นจุดประกายพลังด้วยการสื่อสารทั้งภาษากายแล้วก็ถ้อยคำคำพูดด้วย
อืม
นอกจากนั้น เวลาผู้นำระดับสูงขึ้นมาเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้พื้นที่บนเวทีเพื่อจะพูดคุยกับคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย
แน่นอนครับ
วิชา on stage ก็สำคัญมากนี่คือทั้งหมดที่ผมสกัดมาแล้วเป็นโค้ชในการแบ่งปันให้กับผู้คนทั้งไทยและก็
ครับ
AEC
โอ้ทาง AEC เลยนะครับที่สำคัญได้ข่าวว่าเรื่องแรงบันดาลใจก็เป็นสิ่งสำคัญที่พี่ได้มอบให้ใครหลายๆคนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ถูกต้องครับเนื่องจากผมเกิดมาในกลุ่มคนส่วนใหญ่ของโลกของประเทศนั่นคือเป็นคนยากจน แต่ผมเป็นคนยากจนที่ผ่านจุดนั้นมาแล้วต่อสู้ชีวิตด้วยความเข้าใจหัวอกคนยากจนความคนลำบากแต่เราก็ฝ่าฟันจนกระทั่งมาเป็นคนชั้นดีของสังคมได้
ก็วันนี้ก็บริษัทมีรายได้
ผม เอาตัวตน
2,000 ล้านนะครับ
ใช่ครับเอาแบบอย่างของผม
ครับ
และบางสิ่งบางอย่างที่ผมใช้แล้ว work ได้ผล
ครับ
ผมก็เชื่อว่าบางสิ่งที่ผมใช้ได้ผลเนี่ยย่อมได้ผลกับอีกหลายคนเช่นเดียวกันนี่เป็นสิ่งที่ผมแบ่งปันออกมา
อืม ครับ
ในคอร์สสัมมนารวมถึงหนังสือที่เขียนขึ้นมา
งั้นวันนี้ผมขอให้พี่นพช่วยติวผมหน่อยได้ไหมครับช่วยโค้ชผมหน่อยได้ไหม
ครับยินดีครับแล้วเดี๋ยวเรามาค้นหากันว่านิวติดประเด็นไหนอยู่นะแล้วเดี๋ยวผมจะผ่าวิเคราะห์ออกมาพร้อมกับจัดยาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของนิวให้ได้
อืม เดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าพี่นพจะโค้ชผมอย่างไรแล้วคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้อะไรกับการ coaching ครั้งนี้บ้างครับ
สนับสนุนโดย TDSA สมาคมการขายตรงไทย
เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Celeb Club นะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับ CEO Coach พันล้านนะครับพี่นพนั่นเองครับ
ครับ
คือตอนนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าพี่นพสัญญาว่าจะช่วย coaching กับผม
ครับ
นะครับ ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับเรามาเริ่มต้นกันก่อนดีกว่าครับ
ครับ ครับได้ครับก่อนอื่นต้องถามนิวก่อนว่า ประเด็นปัญหาที่นิวติดอยู่เนี่ยเป็นประเด็นไหนบ้าง
ปัญหาประเด็นที่ติดอยู่ก็คือ
ครับ
อาจจะเหมือนฝันไม่เป็นจริงนะครับเหมือนว่าผมก็อยากจะมีธุรกิจ
อ๋อ
อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรของตัวเองกันบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
มันได้แต่ฝัน
<laughs> ฝันมาหลายปีหรือยังครับ
ก็นานแล้วนะครับ ตั้งแต่เรียนจบก็คิดทุกคืนนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำ
เรียนจบก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้ว
ครับ
นะครับเท่าที่ดูเนี่ย ของนิวก็จะติดอยู่5 เรื่องด้วยกันนะ5 เรื่องด้วยกันผมขออนุญาตเขียนให้ดูเลยนะ
ห้าเรื่องเลยนะครับ จะรบกวนพี่ด้วยครับ
โอเค ครับ5 เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1เนี่ย เรื่องที่1คือเรื่องของ Dream คือฝัน ฝันดูเหมือนมีฝันแต่ไม่ค่อยชัดเจนหรอก
ครับ
จึงทำให้เราออกแรงไม่ได้ครับพอฝันเสร็จปั๊บเรื่องที่2คือเรื่องของ passion แรงปรารถนามันไม่ระเบิดออกมามันยังซุกซ่อนอยู่ข้างในทำให้นิวไม่มีพลังระเบิด
ครับ
นี่คือตัว passion แรงปรารถนาครับตัวที่3ก็คือตัว B คือ belief ความเชื่อ
ครับ
ความเชื่อว่าเราเป็นคนที่ทำฝันนี้ให้เป็นจริงเนี่ยมันยังไม่เข้มพอนะไม่เข้มพอแล้วก็ตัวที่4ก็คือ
ครับ
why why คือความหมาย ความหมาย meaning ที่ทำฝันนี้ให้เป็นจริงของนิวเนี่ยมันไม่ชัด ตัวที่5คือ comfort zone มันเหมือนเป็นพื้นที่สบายใจของเรา
ครับ
เรามักจะอยู่กับจุดเดิมๆที่เราคุ้นเคยไม่กล้าก้าวออกไปข้างนอกนะทีนี้มาดู
อืม
วิธีทำให้5วงนี้เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเรานะเปลี่ยนแปลงไปจากตัวเรา
ครับ
มันต้องเริ่มต้นที่ตัว dream ก่อนตัว dream ต้องนึกภาพให้มันชัดเจนนะนึกภาพให้มันชัดเจนว่าไอ้โปรเจกต์หรือธุรกิจที่เราจะทำเนี่ยมันคือธุรกิจอะไร
อืม
มันจะมีคุณค่ากับใครบ้าง ช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าคนไหนบ้าง
ครับ
ที่ให้ชีวิตเขาสะดวกขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะต้องฝันเรื่องนี้ให้ได้
อืม
ทีนี้ พอฝันเรื่องนี้แล้วเนี่ย มันยังไม่มี passion หรอก มันต้องมาจับที่ why ก่อน why คือความหมายคุณค่าที่เราทำธุรกิจนี้สำเร็จเนี่ย
อืม
มันมี meaning ยังไง มันสามารถทำให้เราดูแลชีวิตพ่อแม่หรือคนที่เรารักได้ดีขึ้น มันสามารถทำให้เราเป็นคนที่ช่วยเหลือคนไทยหรือคนในโลกนี้ได้ดีขึ้นความหมายมันอยู่ตรงไหนอย่าให้ความหมายหรือเหตุผลในการทำอยู่ที่ตัวเงินถ้าอยู่ที่ตัวเงินเราก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ
ครับ
นะค้นหาความหมายตรงนี้ให้เจอเมื่อค้นหาความหมายเจอแล้ว ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้น ไฟปรารถนาเราจะฮึกเหิมแล้วเฮ้ย ไม่ได้แล้วเว้ยฉันต้องทำแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอารมณ์นี้มันจะเกิดพอเฮ้ยเฮ้ยเกิดปุ๊บ เราตอกย้ำความเชื่อให้ตัวเองหน่อยว่าเฮ้ยฉันมีดีพอฉันทำได้ฉันคู่ควรเมื่อเรามีความเชื่อที่เข้มข้นแล้วเนี่ย ทำความเข้าใจเรื่องนี้ก่อนคือ
ครับ
comfort zone เทคนิคเคล็ดลับในการสร้างความสำเร็จของชีวิตก็คือต้องขยายพื้นที่ comfort zone ถ้า comfort zone เราใหญ่ขึ้น money zone ก็ใหญ่ขึ้นหรือ success zone ก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
แค่เบื้องต้นนะแต่ว่าจริงๆในสัมมนาทั้งวันเนี่ยมันจะสอนเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้ โอ้ครับยังอยากฟังต่อเลยนะครับเพราะจริงๆเรื่องความฝันเชื่อว่าทุกคนมีความฝันแต่ว่าก็อาจจะเผชิญกับปัญหาเดียวกับผมทำยังไงให้ขยาย
ครับ <laughs> ใช่ครับ ครับ
comfort zone ของตัวเองมากขึ้น
ถูกต้อง
ก็หวังเหมือนกันครับวันหนึ่งอาจจะได้เป็น
ใช่ครับ
CEO 100 ล้านกับเขาบ้างนะครับ
ครับ นิวทำได้แน่นอน
ขอบคุณครับผมเราต้องเชื่อในตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ครับ
นิยามความสำเร็จของ
อ๋อ
พี่นพคืออะไรครับ
นิยามความสำเร็จของผมเนี่ยหมายถึงว่า ผมสามารถช่วยให้ผู้อื่นประสบความสำเร็จจำนวนมากขึ้น นี่คือนิยามความสำเร็จของผม
เราไม่ได้คิดว่าต้องมีเงินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เหรอครับ
ใช่ครับครับเพราะว่าการช่วยให้คนอื่นประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยมันเป็นนิยามความสำเร็จที่อยู่ในขั้นจิตวิญญาณ ความสำเร็จมันมีสองขั้นด้วยกัน
ครับ
ขั้นที่หนึ่งคือขั้นวัตถุได้เงินเท่าไหร่แล้วเอาไปซื้อบ้านซื้อรถหรูขับอย่างนี้เรียกว่าเชิงวัตถุแต่ของผมผมดันตัวเองขึ้นมาสู่เป้าหมายระดับจิตวิญญาณเพราะจิตวิญญาณมันหมายถึงว่าการคิดถึงการช่วยผู้อื่นให้ประสบความสำเร็จอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ
ไม่ใช่จับปลาให้เขากินแต่เป็นสอนให้เขาจับปลาเป็น
ครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ในโลกนี้โดยเฉพาะคนไทยแล้วก็ EEC เนี่ย ติดขัดอยู่ขั้นแรกก็คืออยู่ในเลเวลชีวิตเอาตัวไม่รอดเอาตัวไม่รอดหมายถึงว่ามีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายทุกเดือนติดลบทุกเดือนติดลบแต่เราต้องการใส่ความคิดบางอย่างให้เขาเอาชนะด่านนี้ไปจนถึงขั้นมีเงินเก็บมีความมั่นคงและมีเงินลงทุนเพื่อต่อยอดให้สำเร็จยิ่งขึ้น
ครับ ที่ผ่านมาพี่นพไปทำอะไรลงไปแล้วบ้างครับ
โอ้ไปถึง อีก4ประเทศด้วยกันประเทศไทยบวก AEC อีก4ประเทศ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมียนมาสปป.ลาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนาม
เพื่อนบ้านเราทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับ ผมก็ไปจัดสัมมนา
ครับ
ค้นหาความหมายชีวิตตัวเองใช้เวลา1วันตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงครึ่งไม่มีเบรกเลยรันยาวกินข้าวแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาว่ากันต่อ
ครับ
คนเข้าสัมมนาทีก็ประมาณ 4,000 กว่าคน แล้วแต่ละคนนี่ไฟร้อนแรงมากโอ้โหพร้อมฮึกเหิมที่จะเปลี่ยนชีวิต
ครับ
คนทุกคนจริงๆแล้วจะมีวันสำคัญอยู่2วันเท่านั้น
วันอะไรครับ
วันที่1คือวันเกิดนะเราเกิดมาเรามีชีวิตอยู่
ครับ
วันสำคัญที่2เนี่ยคือวันที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาทำไม
ครับ
เราต้องมีวิชาค้นหาเป็นกรณีพิเศษ นี่คือคุณค่าที่ส่งมอบในสัมมนาที่ผมจัดให้กับคนไทยแล้วก็คน AEC
ครับ
ทุกวันนี้สอนคนไปแสนกว่าคนละ
แสนกว่าคนแล้ว
ใช่ครับบางคนจบแค่ชั้นประถมเองแต่มาเข้าเรียนอย่างต่อเนื่อง เปลี่ยนแปลงชีวิตเติมพลังเข้าไปเปลี่ยนความคิดทั้งหลายผ่านไปในเวลา2ปีเนี่ยจากคนรายได้ติดลบสามารถมีรายได้ 800,000 ต่อเดือนได้
ครับ
นี่คือชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วมีหลายคนด้วย
800,000 ต่อเดือนเลยเหรอครับ
บางคนขึ้นไปถึงล้านกว่าต่อเดือนเลย
โอ้
นะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือทั้งหมดที่เข้าแต่ละครั้ง 4,000 กว่าคนเนี่ยเขากลับไปเขาก็มีความสุขในการใช้ชีวิตกับมีความสุขมีพลังในการทำอาชีพประจำที่เขาเกี่ยวข้องรวมถึงคิดต่อยอดอย่างอื่นเพื่อทำให้มีท่อรายได้ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
นี่คือความสุขที่ผมสัมผัสได้
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมามองกันต่อนะครับว่าชีวิตคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วในวันนี้มีเงินมีทองสิ่งที่เราต้องการมากกว่านี้ต่อไปนั้นคืออะไรกลับมาหาคำตอบกันในช่วงต่อไปนะครับ ติดตามกันต่อนะครับกับรายการ Celeb Club คลับคนดังนะครับเซเลบของเราในวันนี้เนี่ยโอ้โห เป็น CEO Coach ที่มีรายได้ของบริษัทเนี่ย 2,000 ล้านคำถามที่หลายคนคงจะคิดต่อไปก็คือว่ามีเงินมีทองขนาดนี้แล้วครับคุณนพ ชีวิตเนี่ยมีเป้าหมายอะไรต่อไปครับ
ครับพลังที่ยิ่งใหญ่ของคนที่จะทำสิ่งยิ่งใหญ่ในโลกนี้เนี่ยมันจะต้องยกสู่เป้าหมายระดับที่2เรียกว่าเป้าหมายระดับจิตวิญญาณ spiritual target ซึ่งจิตวิญญาณในที่นี้หมายถึงว่า เราอยู่ในโลกใบนี้เนี่ยเราจะสร้างให้โลกใบนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ยังไงเราจะแบ่งปันอะไรให้กับสังคมเราจะช่วยเหลือผู้คนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นแบบเราได้ยังไง
ครับ
มันคือการคิดนอกเหนือจากตัวเราเองแต่คิดถึงสังคมคิดถึงองค์กรคิดถึงประเทศชาติและคิดถึงโลกนี่คือสิ่งที่ผมกำลังเป็นอยู่ผมตั้งเป้าไว้ว่าในชีวิตผมเนี่ยจะต้องมีผลกระทบเชิงบวกการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนถึง1 ล้านคน
ตั้งเป้าไว้ว่าจะช่วยคน1
ใช่ครับ
ล้านคน
1 ล้านคนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นและ1 ล้านคนที่ดีขึ้นเนี่ยเขาก็มีคนที่ดูแลอยู่ในครอบครัวประมาณ 4 ถึง 10 คนก็แปลว่ามันมีผลกระทบสามารถไปถึงหลัก10 ล้านคนได้
นอกเหนือจากการแบ่งปันผ่านงานสัมมนาแล้ว
ครับ
ก็ยังมีหนังสือที่เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เนี่ยออกไปแล้วเล่มหนึ่งยอดขาย
ใช่ครับ ครับ
พิมพ์ไป8 ครั้งแล้วก็มีคนซื้อไปแล้วเนี่ยกว่า 40,000 เล่ม
ครับ ครับ
วันนี้มีเล่มที่2แล้วใช่ไหมครับ
เล่มที่2นี่ Millionaire Power ถ้าเป็นไทยคือปลุกพลังความคิดเศรษฐีทำไมถึงเขียนหนังสือเล่มที่2นี้ขึ้นมาเพราะ จากการสร้างชีวิตจากบ๋อยจนจนจนกระทั่งเป็นบอสพันล้านเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้หลายวิชาผสมกลมกลืนจนกระทั่งออกมาเป็นเมนูที่สร้างความสำเร็จได้ เพื่อให้ผู้คนสามารถหยิบไปใช้ได้ง่ายขึ้นไม่ต้องใช้เวลาสร้างถึง30ปีแบบผม
อืม
สามารถใช้เวลา6เดือนถึง3ปีสร้างความสำเร็จเนี่ยผมก็สกัดทุกอย่างมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละชื่อ Millionaire Power มีวางจำหน่ายอยู่ตามร้าน C1 นายอิน แล้วก็ B2S ทุกสาขาเลย
ครับปลุกพลังความคิดเศรษฐี
นะครับ ใช่ครับ
อ่านแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้เลยไหมครับ
เติมพลังต่อเนื่องอ่านอย่างต่อเนื่องแล้วไปใช้ต่อเนื่องมันเหมือนเป็นการสร้างครั้งแรกเตรียมโลกภายในตัวเราให้พร้อมก่อนสร้างครั้งที่สองคือสร้างออกมาภายนอกให้เป็นจริงดังนั้นอ่านปุ๊บไม่สามารถเปลี่ยนในพรุ่งนี้ได้มันมีระยะเวลาที่เรียกว่าอุ้มครรภ์มีระยะเวลารอคอย
ครับ
รอคอยนี่คืออดทนมุ่งมั่นในการปฏิบัติและในที่สุดก็จะเกิดผลลัพธ์เป็นจริงได้
ครับคุณนพมองว่างานสัมมนางานโคชชิ่งที่เราเป็นวิทยากรให้ความรู้เนี่ย
ครับ
มันจะไปต่อไปในทิศทางไหนครับมองดูในระดับประเทศเลย
อ๋อครับนิวลองสังเกตประเทศที่เจริญเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการเขียนหนังสือแนวพัฒนาคนการจัดสัมมนาแนวพัฒนา mindset ทั้งหลายเนี่ยซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็เอาจริงอยู่นะในยุทธศาสตร์ Thailand 4.0 เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการพัฒนา mindset ของคนไทยเรียกว่าคนไทย
ครับ
4.0 ต้องเป็นคนแบบนี้แล้วทั้งคนที่จะทำงานประกอบอาชีพอะไรเป็นลูกจ้างเป็นเจ้าของธุรกิจ SME ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีโค้ชส่วนตัว
ครับ
อย่างผมทุกวันนี้ก็ได้รับการเชิญให้ไปพูดตามมหาลัยต่างๆ
อืม
ทั้งปฐมนิเทศปัจฉิมนิเทศเพื่อจุดประกายพลัง mindset ให้กับนักศึกษาให้เขาใช้ชีวิตได้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับพร้อมๆกับโครงการเรียกว่าสตาร์ทอัพของรัฐบาลเนี่ยก็เชิญผมไปจุดประกายพลังหลายครั้งด้วยกันนะครับนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว
ครับ ครับ เห็นคุณนพได้แบ่งปันองค์ความรู้ภูมิปัญญาในหลากหลายช่องทางนะครับผ่านการสัมมนาก็ดีผ่านทางตัวหนังสือ
ครับ
เป็นหนังสือออกมาแบบนี้ก็ดีแต่ว่าในโลกออนไลน์นะครับจะติดต่อกันได้ยังไงครับ
ครับ โอ้เยี่ยมเลยครับนี่อีกหนึ่งช่องทางชื่อว่าแฟนเพจ CEO Coach พันล้าน
อืม
สะกด search เข้าไป CEO แล้วก็ COACH
อื ม
CEO Coach พันล้าน
โอ
ก็จะเจ้อมุมมองการแบ่งปันดีๆหลายหลายแง่คิดด้วยกันเหมาะสำหรับทุกกลุ่มพบกับผมได้ทุกวันเลย
นี่ เห็นไหมครับคุณผู้ชมไปดูกันได้อย่างนี้5เคล็ดลับในการก้าวจากคนจนเป็นคนรวย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
โอ้โห แบ่งปันกันฟรีๆแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เคยมีวันไหนนี่โอ้โหแบตหมดไหมครับแบบโอ้โหเหนื่อยล้ากลับ้บ้านอย่างนี้
โอ เรียกว่าก่อนที่จะเข้าใจชีวิตเนี่ย
ครับ
มันแบตหมดบ่อยมากเจอสิ่งเร้ากระทบปุ๊บ
<laughs>
เหมือนหมัดโดนน็อกโดนนับแปดเลย
ครับ
แต่เมื่อเราศึกษาวิธีสร้างชีวิตจนเข้าใจเนี่ยเราจะสกัดเราจะหลบหมัดได้เราจะโยกหลบแล้วเราจะสวนกลับเพื่อเอาชนะปัญหาได้
ครับ
ทั้งหมดนี้หลักการง่ายๆก็คือถ้าเราเข้าใจแก่นของหลักการสร้างชีวิตและการรู้ว่าชีวิตเรามีเสรีภาพในการเลือกที่จะตอบสนองกับสิ่งที่มากระทบเราถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้จะรักษาพลังงานได้จากนั้นคิดถึงเป้าหมายที่มันท้าทายเชิงจิตวิญญาณมากขึ้น
ครับ
ไม่ใช่เรื่องเงินเงินทองทองเห็นแก่ตัวแต่เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์โลกใบนี้ประเทศนี้ให้เจริญขึ้นผมก็ใช้กระบวนการต่อเนื่องด้วยการอ่านหนังสือเติมพลังพร้อมๆกับการออกกำลังกายดูแลร่างกายให้ฟิตเสมอเรียกว่าดูแลองค์รวม4เรื่องด้วยกันหนึ่งคือดูแลด้านร่างกาย2ดูแลด้านสติปัญญา
ครับ ครับ
3ดูแลด้านจิตใจ4ดูแลด้านจิตวิญญาณอย่างนี้เขาเรียกว่าอัจฉริยะทั้ง4ของมนุษย์ถ้าเราดูแล4เรื่องนี้ได้ดีเราจะมีพลังได้ตลอด
ครับ ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่นพจริงๆนะครับที่มาเติมพลังให้กับผมแล้วก็คุณผู้ชมของรายการ Celeb Club นะครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ CEO ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและเขาก็ไม่ลืมนะครับที่จะส่งต่อมอบความสุขมอบแรงบันดาลใจมอบคุณค่านี้ให้กับสังคมต่อไปขอบพระคุณพี่นพเป็นอย่างสูงมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Celeb Club คลับคนดังนะครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ผ่านทางหน้าจอททบ 5 ในเวลา 10:20 น.ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับฝากไว้สามารถไปกดไลค์แล้วก็ติดตามคอนเทนต์ดีๆได้นะครับไปหาใน YouTube Channel นะครับก็คือคำว่า Business Owner TV นั่นเองครับรวบรวมทุกความสำเร็จให้คุณผู้ชมได้ติดตามครับในวันนี้เราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ